กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของชับวงข่าวนะครับผู้ชมครับมาดูความเคลื่อนไหวในแวดวงอาเซียนจะไปดูที่เวียดนามกันเขามีวิธีการขนยาเสพติด
ค่ะ อืม
มาที่สนามบินเวียดนามกันแล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราเดินทางไปต่างประเทศนะครับข้อห้ามที่สำคัญที่สุดก็คือการไม่รับฝากกระเป๋าหรือว่าสัมภาระของใครนะครับรวมถึงจะไม่หิ้วภาชนะต่างๆรวมไปถึงหีบห่ออะไรก็ตามที่เรามองไม่เห็นว่าข้างในหีบห่อภาชนะนั้นคืออะไรนะครับแม้ว่าของต่างๆเหล่านี้จะเป็นของบุคคลที่เราคุ้นเคยกันอย่างดีก็ตามครับเพราะว่าคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้เลยว่าอาจจะตกเป็นเหยื่อของบรรดามิจฉาชีพเมื่อไหร่ก็ได้เหมือนกับชายหนุ่มรายนี้ที่เรากำลังจะเล่าให้ฟังกันเขาเป็นชาว เรื่องนี้เกิดขึ้นที่เวียดนามนะครับเป็นหนุ่มนักศึกษานักเรียนนอกซึ่งถูกจับกุมที่ท่าอากาศยานนครโฮจิมินห์ครับขณะที่เขากำลังเดินทางกลับจากออสเตรเลียแล้วก็ถูกสตรีมีครรภ์คนหนึ่งซึ่งขอบของพลุงพลังเลยแล้วก็เดินมาไม่ไหวแล้วก็ฝากให้หนุ่มคนนี้เนี่ยขอร้องเลยครับให้ช่วยถือขวดน้ำดื่มให้หนุ่มคนนี้ก็เลยถือให้ในช่วงจังหวะที่กำลังจะเดินผ่านโต๊ะศุลกากรแผนกตรวจคนเข้าเมืองของท่าอากาศยานนครโฮจิมินห์
แล้วปรากฏว่าขวดน้ำที่หญิงมีครรภ์คนนั้นยื่นให้กับเขาถือนั้น ดูภายนอกก็เหมือนกับเป็นขวดน้ำดื่มทั่วไปธรรมดาซึ่งก็มีน้ำเต็มขวดอย่างที่เราได้ทานทานกัน
อืม
แต่จริงๆแล้วในขวดใบนี้นะคะคุณผู้ชม ถูกดัดแปลงให้สามารถถอดแยกออกจากกันได้ เดี๋ยวเราจะมีภาพคุณผู้ชมได้ดูดูประกอบไปด้วย
อืมเนี่ย
และบรรจุยาเสพติดเอาไว้ข้างใน ซึ่งจริงๆแล้วสำหรับสนามบินทั่วโลกเนี่ยนะคะ เรื่องนี้ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องใหม่มีคนเคยทำมาแล้ว แต่ที่นี่เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นที่สนามบินของเวียดนาม โดยนักศึกษาหนุ่มคนนี้ถูกฟ้องร้องต่อศาลในฐานะลักลอบขนและมีโคเคนหนักเกือบ ห้าร้อย กรัมในครอบครอง
อืม
โดยศาลไม่สนใจว่าเขาได้มันมาอย่างไร เพราะถือว่ายาเสพติดอยู่ในมือผู้ใด ความผิดก็ตกอยู่กับผู้นั้น
อืมชัดเจนชัดเจนนะครับซึ่งแม้ว่าตำรวจปราบปรามยาเสพติดเขาจะพยายามไล่ล่าหญิงมีครรภ์คนนั้นนะครับซึ่งเธอก็ได้หายตัวไปอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวหลังผ่านด่านศุลกากรออกไปแม้ว่าตำรวจจะทราบชื่อทราบนามสกุลจากหนังสือเดินทางของเวียดนามแต่ก็พบว่าเป็นหนังสือเดินทางปลอมครับซึ่งเจ้าของอาจจะเป็นหญิงท้องแก่ปลอมๆก็ได้
ค่ะ อืมนะคะซึ่งเขาบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยทางท่าอากาศยานของโฮจิมินห์กับสนามบินนอยบายในกรุงฮานอยเนี่ยก็ได้มีการกลายเป็นเส้นทางในการลักลอบขนยาเสพติดข้ามชาติ
อืม
โดยมีการใช้บรรดาเหยื่อนักศึกษาและเยาวชนที่รู้เท่าไม่ถึงการ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีนักศึกษาไทยรวมอยู่ด้วยนะคะ ที่เป็นเหยื่อของแก๊งค้ายาเสพติด มีจากแอฟริกาแล้วก็มีจากอเมริกาใต้ด้วย
อืม
ซึ่งสิ่งที่เราควรรู้ในฐานะประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนก็คือ กฎหมายของเวียดนามไม่มีข้อยกเว้นให้แก่ใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ครับแล้วก็ล่าสุดนะครับผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดของโฮจิมินห์ก็ยังตรวจพบวิธีการอื่นๆเช่นการดัดแปลงเสื้อชั้นในกับกางเกงชั้นใน ให้สามารถบรรจุเฮโรอีนเอาไว้ได้กว่า สี่จุดสาม กิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งบทลงโทษของเวียดนามเนี่ยหากจับได้จำคุกหรือไม่ก็ประหารชีวิตเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่เดินทางจะต้องเตือนตัวเองเอาไว้เสมอตลอดเวลาเลยนะครับว่าจะต้องไม่หิ้วของไม่ถือขวดภาชนะให้กับใครเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นคนชราหญิงมีครรภ์หรือใครก็ตามแต่ก็ไม่มีข้อยกเว้นนะครับยิ่งโดยเฉพาะพวกที่เสนอให้เป็นค่าตอบแทนหรือว่าสิ่งของที่มีมูลค่าให้แล้วอันนั้นยิ่งน่าสงสัยเข้าไปใหญ่เลย
อืม
ก็ต้องยอมเป็นคนที่แล้งน้ำใจสักนิดหนึ่งเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง
ใช่ ถูกต้องยอมใจดำแป๊บเดียวเดี๋ยวไปมีน้ำใจหลังจากขึ้นเครื่องบินอะไรเดี๋ยวว่ากันไปนะคะ
อืม มาขึ้นรถเมล์อะไรก็ลุกให้หญิงชรามีครรภ์ไป
ยงยิงมีขันนะคะจะดีกว่าอ่ะมาปิดท้ายข่าววันนี้ไปกันที่สิงคโปร์ค่ะล่าสุดมีการออกมาตรการป้องกันการเก็งกำไรอสังหาริมทรัพย์นะคะ
อาการอย่างนั้นไป อืม อืม
หุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ของสิงคโปร์ในช่วงนี้เขามีการปรับตัวลดลงอย่างหนักเลยหลังจากที่รัฐบาลสิงคโปร์มีการประกาศมาตรการระลอกใหม่โดยให้ธุรกิจและชาวต่างชาติที่ซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่ออยู่อาศัยในสิงคโปร์ต้องมีการจ่ายอากรสแตมป์เพิ่มขึ้นจากเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีการคิดราคาซื้อและคิดค่าอากรสแตมป์จากผู้ขายในอัตรา ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยคิดจากเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ที่ซื้อและขายอสังหาริมทรัพย์เพื่อการอุตสาหกรรมอย่างเช่นคลังสินค้าและโรงงาน หากถือครองสินทรัพย์ต่ำกว่า สาม ปีโดยมาตรการนี้นะคะจะเริ่มต้นบังคับใช้เพื่อในการแก้ปัญหาการเก็งกำไรที่ทำให้ราคาอสังหาริมทรัพย์ของสิงคโปร์ในตลาดหุ้นมีการปรับตัวลดลงนั่นเอง
ครับและซึ่งผลการบังคับใช้ก็ทำให้หุ้นของบริษัท Capital Land ตกลง ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ที่หนักกว่าเนี่ยหุ้นของบริษัท City Development ตกลงไปถึง เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หุ้นของ Keppel Land ตกลงไปถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยทำให้ดัชนี Straits Times เนี่ยปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีแนวโน้มนะครับว่าจะส่งผลกระทบหนักต่อพื้นฐานความต้องการในตลาดอีกด้วย
ขณะนี้เขาบอกว่าบริษัทบาเคลเองก็มีการระบุว่าปฏิกิริยาต่อมาตรการชุดใหม่ครั้งนี้จะมีผลกระทบมากที่สุดหากเทียบกับมาตรการที่มีการประกาศใช้มันแล้ว หก ครั้งก่อนหน้านี้ ซึ่งอาจจะรวมไปถึง supply ของอสังหาริมทรัพย์ทั้งภาครัฐและเอกชนที่ต้องรอการสร้างอีกประมาณ สองถึงสาม ปีข้างหน้าทำให้บาเคลเองก็มองว่าราคาอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้ของสิงคโปร์ถ้าไม่ปรับตัวลดลงก็จะมีการแค่ทรงตัวเท่านั้นเอง
สิงคโปร์ขยับแล้วเป็นการป้องกันการเก็งกำไรของอสังหาริมทรัพย์แล้วไทยล่ะก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ
ใช่แล้วค่ะแล้ววันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ